เพื่อนสนิทเผยตัวตนของเบลล่า เบลล่าได้ออกเปิดใจครั้งแรกหลังจากที่ตัวเองนั้นตกเป็นข่าวประเด็นเมาท์ว่าเบลล่าไม่ได้ตามดูหมดเลยแต่ก็หาว่าใจไปหมด เบลล่ามีปัญหากับใคร ส่วนเรื่องคอมเมนต์ที่เบลล่าไม่ขอแสดงความคิดเห็น เบลล่าก็บอกว่าทุกคนคือเพื่อนร่วมงานกันเดียวกันนั่นเอง ดราม่าที่เกิดขึ้นใครๆก็เบลก็ไม่ได้สบายใจ แต่เบลไม่ขอมีปัญหากับใครงานยกเว้นงานทั้งนั้นมานานมากๆค่ะ เบลก็เห็นด้วยกับ เชิญตัวเองมากๆค่ะ ความจริงเรื่องมันเป็นมานานมากค่ะ เราก็จำเท็จนี้ไม่ได้ทั้งนั้นหมด เบลก็ไม่อยากจะพูดถึงต่อกลัวกระทบถึงคนอื่น ที่มากกี้ก็ มาตอนนั้นก็ยังไม่รู้เรื่องแต่เราก็บอกว่าไม่เป็นไร เบลก็รู้สึกว่าเบลไม่ได้ทำอะไร มันหลากหลายในการทำชีวิตและไม่เข้าขากับในการกระทบ และทำของตนเอง เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะเบลคือต้องเจอกับทุกคนและทุกๆคนก็คือพูดคุยกันปกติไม่มีปัญหากับใคร ทุกๆงานนั้นก็สุขสนุกและก็ต้องเจอกันทุกงานแล้วเราก็รู้ว่าเราก็ต้องทำอะไรอยู่และเราก็เป็นคนปกติไม่กังไม่กังวลจับตามองว่า งานของเบลก็ ค่อนข้างช่อง เชียร์มาเยอะนั่นเอง ได้เวลาว่างน้อยมาก จริงๆเราก็เลือกใช้กับคนสนิทและคุณแม่เพื่อนๆสมัยเรียน หลังจากนั้นเบลก็ก็นอนนั่นเองหากกับเพื่อนๆเพราะว่า มีเพื่อนๆทำงานและสำหรับตัวเบลทุกคนก็เพื่อนเพื่อนเวลาเบลไม่มีเวลาว่างเลย ขอขอบคุณแฟนๆที่ยังเป็นห่วงเบล และก่อนหน้านี้เบลก็เบลล่าราณีก็ไล่ ในไลฟ์ผ่านเบลก็มา อี พี ที่สิบเอ็ด และเพื่อนๆสาวเบลนั้นก็เล่าว่าความรักครั้งหลังตอนเบลนั้นก็มีแฟนโดยก็เผยว่าบ้านเบลนั้นอยู่สะพานใหญ่ คนที่เบลเคยคุยกันอยู่ตรงพระรามสองเธอก็มีนัดกับคนที่ไปสยามและเบลก็ขับรถไปเข้าไปที่พระรามสองและก็ได้ไปสามกลับมาสถานะก็ยังไปเข้าถึงที่พระรามสองและ และความทุ่มเทเป็นคนแบบนี้ ถ้าตอนนี้ยังเป็นเพื่อนกันจริง